อนเป็นทุกอย่างของชีวิตมันเป็นยิ่งกว่าคนในครอบครัวอีกนะ
ครับ
แล้วครั้งนี้สายสัมพันธ์มันก็สื่อสารถึงกันได้อะค่ะ นอกเหนือจากความรักที่หมามีให้คนแล้วเนี่ยคุณผู้ชม เรื่องของสิ่งเร้นลับเองหมาก็ไม่แพ้ใคร ดิฉันอยากจะเชิญทุกตัวไปบ้านนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าวันดีคืนดี เปียโนที่วางเอาไว้ทั้งหลัง มันมีคนดีดเสียงดัง อย่างน่าขนลุกเลยอะ
เฮ้ย ผมไม่อนุญาตเลยนะเฮ้ย เองมันนั่งเล่นเพลงอะไรไม่เป็นเพลงเลยวะฮะ
ไม่เลิกเลยอ่ะ
เองเล่นไม่เป็นเองก็บอกสิได้สอน
เมื่อรู้สึกไม่สดชื่น สเปรย์มังคุด My Herbal My Basin มีสารสกัดจากเปลือกมังคุดและสมุนไพร 14 ชนิด ช่วยลดกลิ่นปากที่มีสาเหตุหนึ่งจากคราบแบคทีเรีย ให้ความรู้สึกหอมสดชื่น เย็นสบายทุกครั้งที่ใช้ สเปรย์มังคุดจากเกรเทอร์ฟาร์มา
วันนี้มาเข้าฉากกิน แต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อีโน
เฟิร์นคะเฟิร์นได้ซักผ้าได้ซักยาบ้างไหม ใช้ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง ทั้งเตียง โซฟา ม่าน หอมเหมือนซักใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม QP มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบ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  QP มาโย บีบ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  QP มาโย QP มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย QP
Oral B สีฟันเหลืองช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ไม่ใช่งานแข่งรถเท่านั้นนะครับที่ต้องเร็ว งานโค้ชงานพิธีกรก็ต้องทำเวลาเหมือนกันครับ ถึงผมจะรีบแค่ไหน ผมก็ไม่ลืมใส่ใจตัวเองด้วยแบนเนอร์ soy protein ครับ
เติมสิ่งดีๆ ในทุกวันด้วยแบนเนอร์
ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้ เลือกโปรเลย จะโปรฟรีดาวน์ โปรผ่อนยาว สูงสุด 18 เดือน หรือโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่ถึง 31 ธันวาคม 2565
ชวนกันมาบอกรักบ้านและสวน
บ้านและสวนแฟร์ฉันรักเธอ บ้านและสวนแฟร์ฉันรักเธอบ้านและสวน
บ้านและสวนแฟร์ 2022 มาบอกรักให้หายคิดถึงช็อปชมไอเดียให้ Impact อย่างที่ใจต้องการ ใหญ่ที่สุดช็อปจุใจจัดเต็มกว่า 2,500 บูธบ้านและสวนแฟร์ 2022 ครั้งนี้ที่ Impact เมืองทองธานี วันที่ 28 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายนนี้
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
รวยหยุดโลกเปิดโชคกับเนสกาแฟกระป๋องแจกทองมูลค่ารวมกว่า10 ล้านบาทรวยส่งได้ทุกวันลุ้นรางวัลใหญ่เหรียญฟุตบอลทองคำทุกเดือนแค่ส่งรหัสทางไลน์หรือห่วงทางตู้ปนวันนี้ถึง31 ธันวาคม 2565 รีบส่งลุ้นรวยกันเลย
พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่
ซันซิลใหม่ผสานไบโอตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น 5 เท่า วัดผมที่ยาวสวยทุกมิติ เอาอยู่ทุกนัด
จากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละ ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก
L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า 50 เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน 60% L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซอง
ลองเลย เพราะเราคู่ควร
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟ แค่ใช้แอร์แคเรีย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ขอคนที่มีประสบการณ์เรื่องทำนองนี้มาช่วยอธิบายหน่อยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงฟ้าสางฮะเขาบอกว่าช่วงของแรงช่วงผีดุเนี่ยคือตั้งแต่ช่วงดึกๆเช้ามืดเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงฟ้าสางปรากฏบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมเขามีเปียโนมือสองเปียโนมือสองตั้งเอาไว้อยู่ดีๆ แล้วมันมีเสียงดังออกมา โดยที่ไม่มีใครไปเล่น มันมีเสียงกดตึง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 แบบนี้ฮะคือตอนแรกเนี่ยเจ้าของเขาก็ยังไม่เชื่อคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าลงไปดูมันมีเสียงมาจริงๆฮะแล้วดังมาจากเปียโนตัวนี้ก็เลยอัดคลิปมายืนยันพร้อมกับขอคำอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์จากผู้รู้ด้วยครับ
นี่จะ6 โมงแล้วไม่เธอ
เปียโนกูไอ้สัส เปียโนกูมึงจ่ายค่าเช่ามาเลย